จัดเข้ามาให้ใหม่นะคะ สวยๆ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็นตัวรถ เอส ยู วี รุ่นท็อปนะคะ และบอกเลยว่าคันนี้นะคะสีสวยมากๆเลยนะคะ ได้เป็นตัวรถสีเขียวมิ้นท์นะคะ มาพร้อมกับหลังคา black top สีดำนะคะ รุ่นท็อปเลขไมล์อยู่เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับออปชันนะคะ จัดหนักจัดเต็มและที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้เป็นรถเกรด A ราคาดีมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของนุ่นวดี Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถ เอส ยู วี นะคะ สุดประหยัดน้ำมันนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ก็รีบมารีวิวนำเสนอให้ชมกันเลยนะคะ ซึ่งตัวรถที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Toyota C-HR นะคะ กับรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะคะ รุ่นท็อป ปี สองพันสิบเก้า ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นพัน เท่านั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นเนี่ยจะพาเดินดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนล้างปรับสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นรถโมเดลปี สองพันสิบ สองพันสิบเก้า นะคะ นี่เลยตรงโลโก้ Toyota พื้นสีฟ้าเป็นตัวไฮบริดพร้อมกับตัวเรดาร์เตือนกันชนนะคะ มาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daylight แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึง สอง จุด ไฟตัดหมอกคู่หน้าทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้เป็นปกติ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะคะ ขอบ สิบเจ็ด สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ล้อแม็กสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปทั้งสี่เส้นนะคะมีในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ของเขานั่นเองนะคะ ตัวรถก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งาน ขนาดความหนาของฟิล์มนะคะ ก็กำลังดีไม่หนาไม่บางจนเกินไป ส่วนตัวกระจกมองข้างตรงนี้ทั้งพับและปรับด้วยระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับฝาครอบนะคะ ที่ได้เป็นสีดำนะ มีในส่วนของ บี เอส เอ็ม นะคะ ซึ่งเป็น Blind Spot Monitor นั่นก็คือสัญญาณเตือนมุมอับนั่นเองนะคะ ตัวกระจกด้านข้างทุกบานนะคะ ก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน มีสัญญาณกันขโมยติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย มือเปิดด้านนอกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และได้เป็นแบบ Smart Entry นั่นเองนะคะอ่ะให้ดูภาพรวมด้านข้าง สำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยเห็นไหมคะ คมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาอยู่ครบ และสีของตัวรถนะคะ ได้เป็นตัวรถสีเขียวมาพร้อมกับหลังคาสีดำ จดลงเล่มเรียบร้อยเลยนะคะ และในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะคะ สามารถเติมได้สำหรับหลังคานะคะ ตัวนี้จะได้เป็นหลังคาสีดำ มีในส่วนของครีบฉลาม สปอยเลอร์ด้านท้าย และมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยเลย กระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะ มาให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน และกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน สำหรับชุดโคมไฟท้ายนะคะ ของเขาจะเป็นรูปตัว C แบบนี้เลย แล้วก็จะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอย ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมด้านท้ายที่เป็นรุ่นของเขานั้นก็คือ chr โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง มีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงาน ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเครื่องยนต์ของเขานั่นเอง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ มาให้ครบเลยนะอ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็จะเปิดให้ดูสำหรับ ประตูด้านหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งนี่เลยนะคะ บอกเลยว่ามีพื้นที่ในการเก็บของนะคะ เก็บสัมภาระได้กว้างมากๆ เก็บของได้เยอะ ถ้าไม่พอนะคะ ตัวเบาะ ห้องผู้โดยสารสามารถพับได้นะคะ แบ่งเป็นสองท่อน ก็จะทำให้ตัวพื้นที่เก็บของเนี่ยได้มากกว่าเดิมด้วยสำหรับตัวโครงสร้างให้ดูหัวน็อตเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงาน รับประกันตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะอันนี้นุ่นพาเดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันต่อเลย สำหรับแผงประตูด้านในนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ มือเปิดตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า ตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้งสี่บาน ปรับไฟฟ้าและเป็นแบบออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ ต่อมานะคะ นี่อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจของเขานะคะ นี่เป็นกุญแจ keyless มีสำรองให้ครบเลยนะคะ กุญแจ smart keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม push start นั่นเองนะคะ ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม start ได้เลยนะคะ นี่ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ เห็นไหมคะ มีปุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะ เขาก็จะเป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะ ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็รับสายวางสายได้ มีในส่วนของตัวล็อกเลนนะคะ เรดาร์เตือนการชน แล้วก็ cruise control นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่ กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ รับประกันไม่มีเขี่ยไม่มีกอไมล์แต่อย่างใด ต่อมาในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ จะได้เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของเดิมนะคะ ของแท้จากโรงงานเลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ และเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนระบบแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ Dual Zone ปรับได้สองโซนนะคะ มาพร้อมกับตัว Nano E ซึ่งเป็นตัวดักจับฝุ่นละอองนั่นเองนะคะ ตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้ทรงตรงนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะนี่เลยเป็นเบาะหนังสีดำนะ สภาพดีมากนะคะ ซึ่งการออกแบบดีไซน์เบาะของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะรองรับกับสรีระของผู้ขับขี่เป็นอย่างมากสำหรับมือเปิดนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังจะอยู่ระดับสายตานะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนี่มีในส่วนของถาดยางรองเท้าให้ครบทุกจุด เป็นตัวเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มีสายเบลต์ให้สามเส้นนะ แปลว่าออกแบบมานะคะ รองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะก็มาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เนี่ยเขาได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ เป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้อัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยสูงสุดเลยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะหัวน็อตนะคะเห็นไหมเป็นสีเดิมนะสีเดียวกับตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะคะคานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆนะคะ โครงสร้างเดิม เครื่องยนต์เดิมรับประกันนะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดนะคะ แต้มสีต่างๆจากโรงงานอยู่ครบนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวก็เป็นสีเดิมนะคะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆรีวิวกันให้เห็นอย่างชัดๆไปเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนนะที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบอ่าลืมให้ดูฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์โตโยต้าประทับไว้อยู่แบบนี้นะคะ สติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์สีอยู่ครบเลย สำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ สามารถตรวจสอบในส่วนของแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมไปเมื่อสักครู่นะคะ กับ Toyota CHR หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน โล กับราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ